สวัสดีครับผม มา วันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดเล่มทาน ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ ควรให้ทานในที่ใด วงเล็บนัยยะที่หนึ่ง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานบุคคลพึงให้ในที่ใดหนอข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทานบุคคลพึงให้ในที่ใดหนอ มหาราช จิตย่อมเลื่อมใสในที่ใดพึงให้ในที่นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมาก มหาราช ท่านพึงให้ในที่ไหนนั่นแหละเป็นข้อ หนึ่งและทานที่ให้แล้วในที่ไหนจึงมีผลมากนั่นเป็นอีกข้อหนึ่ง มหาราชทานที่ให้แล้วแก่ผู้มีศีลแลมีผลมากทานที่ให้แล้ว ในผู้ทุศีลหามีผลมากไม่ มหาราช ด้วยเหตุนั้นเราจักย้อนถามพระองค์ในปัญหากรรม ข้อนั้นบ้างพระองค์พอพระทัยอย่างไรพึงตอบอย่างนั้นมหาราช พระองค์สำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรณที่มีการยุทธพึงปรากฏเฉพาะหน้าแด่พระองค์สงครามพึงปะทะกันถ้าว่ากุมารที่เป็นกษัตริย์ที่เป็นพราหมณ์ที่เป็นแพศย์ที่เป็นศูทร เป็นผู้ไม่ได้ศึกษาไม่ได้หัดมือไม่ได้รับความชำนาญไม่ได้ประลองการยิงเป็นคนขลาดเป็นคนมักสั่นเป็นคนมักสะดุ้งเป็นคนมักวิ่งหนีพึงมาอาสาไซพระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นหรือและพระองค์พึงทรงต้องการบุรุษเช่นนั้นหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ไม่พึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นและข้าพระองค์ไม่พึงต้องการบุรุษนั้น เช่นนั้นแล มหาราช พระองค์จะทรงสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไรณที่นี้การยุทธพึงปรากฏแก่พระองค์สงครามพึงปะทะกันถ้าว่ากุมารที่เป็นกษัตริย์ที่เป็นพราหมณ์ที่เป็นแพศย์ที่เป็นศูทรเป็นผู้ศึกษาแล้วได้หัดมือ แล้วได้รับความชำนาญแล้วได้ประลองการยิงมาแล้วไม่เป็นคนขลาดไม่เป็นคนสั่นไม่เป็นคนสะดุ้งไม่เป็นคนมักวิ่งหนีพึงอาสาไซพระองค์พึงทรงชุบเลี้ยงบุรุษ นั้นหรือและพระองค์พึงทรงมีความประสงค์บุรุษเช่นนั้นหรือ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันพึงชุบเลี้ยงบุรุษนั้นและหม่อมฉันพึงต้องการบุรุษนั้นเช่นนั้น มหาราช ฉันนั้นก็เหมือนกันแม้หากว่ากุลบุตรออกจากเรือนตระกูลไลไลเป็นผู้บวชหาเรือนมิได้และกุลบุตรนั้นเป็นผู้มีองค์ห้าอันละได้แล้วเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้าทานที่ให้แล้วในกุลบุตรนั้นย่อมเป็นทานที่มีผลมากองค์ห้าอันกุลบุรุษนั้นละได้แล้วเป็นอย่างไร 1. กามฉันทะอันกุลบุรุษนั้นละได้แล้ว 2. พยาบาท อันกุลบุรุษนั้นละได้แล้ว 3. ถีนมิทธะอันกุลบุรุษนั้นละได้แล้ว 4. อุทธัจกุกุจจะ อันกุลบุรุษนั้นละได้แล้ว 5. วิจิกิจฉาอัน กุลบุรุษนั้นละได้แล้วเหล่านี้แหละองค์ห้าอันกุลบุรุษนั้นละได้แล้ว กุลบุรุษนั้นเป็นผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเป็นอย่างไร 1. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองศีลอันเป็นของพระอเสขะ 2. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองสมาธิอันเป็นของพระอเสขะ 3. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองปัญญาอันเป็นของพระอเสขะ 4. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกองวิมุตติอันเป็นของพระอเสขะ 5. เป็นผู้ประกอบแล้วด้วยกอง วิมุตติญาณทัศนะอันเป็นของพระอเสขะ กุลบุตรนั้นเป็นผู้ประกอบแล้วด้วยองค์ห้าเหล่านี้ ทานที่ให้แล้วในกุลบุตรผู้มีองค์ห้าอันละได้แล้วและเป็นผู้ประกอบด้วย องค์ห้าอย่างนี้ย่อมมีผลมาก คาถา ท้ายคาถาผนวกท้ายพระสูตร ศิลปะการยิงแม่นกำลังเข้มแข็งและความกล้าหาญมีอยู่ในชายหนุ่มผู้ใดพระราชาผู้ทรงพระประสงค์ด้วยการยุทธพึงทรงชุบเลี้ยงชายหนุ่มเช่นนั้นไม่พึง ชุบเลี้ยง ชายหนุ่มผู้ไม่กล้าเพราะเหตุแห่งชาติฉันใดธรรมะคือขันติและโสรัจจะ ตั้งอยู่แล้วในบุคคลใดบุคคลพึงบูชาบุคคลนั้นผู้มีปัญญามี ความประพฤติเยี่ยงพระอริยะแม้มีชาติทรามฉันนั้นเหมือนกันพึงสร้างอาสมอันเป็นที่รื่นรมย์ยังผู้พหูสูตทั้งหลาย ให้สำนักอยู่ณ ที่นั้นพึงสร้างบ่อน้ำไว้ในป่าที่กันดารน้ำและสะพานในที่เป็นหล่มพึงถวายข้าวน้ำของเคี้ยวผ้าและเสนาสนะ ในท่านผู้ซื่อตรงทั้งหลายด้วยน้ำใจอันผ่องใส เมฆมีสายฟ้าแลบแป๊บปั๊บมียอดตั้งร้อยกระหึ่มอยู่ ยังแผ่นดินให้โชกชุ่มอยู่ ย่อมยังที่ดอนและที่ลุ่มให้เต็มแม้ฉันใด ทายกผู้มีศรัทธาเป็นบัณฑิตได้ฟังแล้วย่อมจัดหาโภชนาหารมาเลี้ยงวณิพกด้วยข้าวน้ำให้อิ่มหนำบันเทิงใจเที่ยวไปในโรงทานสั่งว่าท่านทั้งหลายจงให้ท่านท่านทั้งหลายจงให้ดังนี้และทายกนั้นบรรลือเสียงเหมือนเสียงกระหึ่มแห่งเมฆเมื่อฝนกำลังตกฉะนั้นทานแห่งบุญอันไพบูลย์นั้นย่อมยัง ทายกให้ชุ่มชื้น พุทธวจนะ สาธุ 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 วันนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2568 ครับผม